สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูกุยอีกเช่นเคยนะคะเรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันก่อนนะคะ ที่จะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะคะพร้อมหรือยังคะ เมื่อพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือดัง หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือดัง หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ไปแล้วทุกสิ่ง มัวประวิงอะไรกันเล่าจึงตบมือดัง อีกหนึ่งรอบนะคะ หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือดัง หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือดัง หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ไปแล้วทุกสิ่ง มัวประวิงอะไรกันเล่าจึงตบมือดัง เด็กๆเก่งทุกคนเลยนะคะ เด็กๆตบตามคุณครูทันไหมคะเด็กๆคะวันนี้นะคะครูกุยก็จะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้อุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับในการรับประทานอาหารมีอะไรบ้างนะคะ มาทบทวนเด็กๆอีกหนึ่งรอบ เราไปดูกันเลยนะคะเด็กๆ
เด็กๆนะคะก็ต้องรับประทานอาหารนะคะ ให้ครบทั้ง 5 หมู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัก ผลไม้ ปลานะคะ แล้วก็ขนมหวานทานได้เล็กน้อยนะคะ ถ้าทานเยอะเด็กๆอาจจะติดหวานนะคะ สิ่งใดควรใช้รับประทานอาหารนะคะ ก็จะเป็นจานนะคะ จานเอาไว้ใส่ของที่เป็นประเภททอดนะคะ หรือผัดนะคะ อาหารที่จะแห้งๆนะคะ ต่อไปนะคะ ชามเอาไว้ใส่จะประเภทต้มนะคะ หรือว่าแกง หรือว่าน้ำซุปนะคะ เด็กๆ เพราะจะทำให้ไม่หกเลอะเทอะ ต่อไปช้อนนะคะ ช้อนก็เอาไว้ตักอาหารนะคะใส่ในปากนะคะ เวลาเด็กๆใช้ช้อนเด็กๆก็ไม่ควรนำช้อนไปเคาะนะคะ ที่จานหรือโต๊ะนะคะเด็กๆ ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆเรามาดูกันเลยว่าเป็นอะไรนะคะ ส้อมนะคะก็เอาไว้ใช้ตักอาหารที่เป็นเส้นนะคะ ให้เด็กๆทานได้สะดวกขึ้นนะคะ เด็กๆเวลาทานก็ใช้แบบระมัดระวังนะคะ เพราะส้อมแหลมนะคะ แก้วน้ำก็ให้เด็กๆจับให้แน่นนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆทำตกลงนะคะ ก็จะทำให้แตกและบาดมือได้นะคะ ที่เป็นอันตรายนะคะ เด็กๆ สิ่งที่ควรทำหลังจากรับประทานอาหารนะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องทำอย่างไรบ้าง เราไปดูกันเลยนะคะ ช่วยเก็บจานพยัญชนะนะคะ ที่เด็กๆรับประทานเสร็จแล้วบนโต๊ะนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ หลังรับประทานเสร็จแล้ว เด็กๆก็ต้องนำไปเก็บไว้ในที่ล้างจานนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจานนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เวลาล้างก็ต้องล้างแบบระมัดระวังนะคะ เพราะจะทำให้จานตกลงมานะคะ แล้วเกิดอุบัติเหตุได้ เช็ดโต๊ะให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เด็กๆ เวลาเด็กๆรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็ต้องเช็ดให้เรียบร้อยนะคะ เพราะจะมีเศษอาหารชิ้นเล็กๆ ที่เรามองไม่เห็นนะคะ ใช้ผ้าสะอาดเช็ดให้แห้งนะคะ เด็กๆ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ